เรียนปิดมุมเซตาอยู่ตรงนี้นะ ปิดมุมได้ cos เปิดมุมได้ไซน์ปิด cos เปิดไซน์เวลาเขาท่องกัน หลักการแตกแรงนะ ปิด cos เปิดไซน์ปิดก็คือปิดมุมลงมาให้อยู่ในแนวแนวนี้ ตรงนี้ต้องตั้งฉากนะ เปิดมุมก็คือเปิดให้ตั้งฉาก เปิดได้ไซน์ปิด cos เปิดไซน์นะ โอเคไหมฮะ อันนี้ก็แตกแรงมาตรงนี้เป็น สอง เอ cos ตรงนี้แตกมานี่ก็เป็น สอง เอ ไซน์ แล้วนักเรียนก็เอาแรงแนวราบนี่รวมกัน cos หกสิบเท่าไหร่อ่ะหนึ่งส่วนสองคูณสองก็กลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง เอ บวก หนึ่ง เอ กลายเป็น สอง เอ แนวดิ่ง cos ไซน์หกสิบเท่าไหร่ root สามส่วนสองคูณสอง root สาม เอ แล้วนักเรียนก็หาแนวนี้ใช้กฎของใคร กฎใคร พีทาโกรัสนะ จริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับเวกเตอร์เนี่ยมันใช้ได้หลายวิธี นะฮะ ใช้กฎกฎอันแรกเลยสูตรเวกเตอร์เลยก็ได้ อันนี้สูตรนั้นมันมาจากกฎของโคไซน์ซึ่งนักเรียนจะเรียนตอนม ห้า คณิตศาสตร์นะหรือจะใช้เรื่องแตกแรงก็ได้ ซึ่งจะเรียนต้องเรียนกลศาสตร์ก่อนนะพวกแตกแรงพวกนี้นะครับรวมเวกเตอร์ นะครับหรือจะใช้ในเรื่องของเอาไม้โปวัดเลยก็ได้ คือใช้กราฟิกเอานะวาดรูปภาพเอาเลย แล้ววัดเอาเลยก็ได้นะฮะทำได้หลายวิธี โอเคนะครับอ้าวต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดนักเรียนดูครับคลื่นสองขบวนวิ่งสวนกัน ถามว่า ใช้เวลาเท่าไหร่คลื่นลัพธ์จึงกลายเป็นรูป B โอ้ข้อนี้ดูรูปดีๆเลยนะ นะรูป A รูปนี้ดูสเกลด้วยดูสเกลด้วย ดูนะฮะ เขาบอกว่ารูป A คือรูปนี้ ไม่ใช่สิ นี่นะรูป A โอเคนะ แล้ว อีกรูปหนึ่งคือรูปนี้ โอเค นะอันนี้คือรูป A นะฮะส่วนรูป B เขาบอกว่าเป็นเส้นตรงเลย แล้วก็บอกอัตราเร็วมาตรงนี้สองเซนต่อวินาที อันนี้สองเซนต่อวินาที ช่องหนึ่งนี่คือช่องละเซนนะช่องละเซนช่องละเซนช่องละเซน ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่คลื่นถึงจะกลายมาเป็นรูปนี้ พูดง่ายคือคลื่นรวมนี่กลายเป็นอะไรฮะ นี่มันอะไรฮะ หักล้างกลายหมดเลยใช่ไหม ก็คือแสดงว่ารวมกันแล้วกลายเป็นคลื่นแล้วกลายเป็นคลื่นนิ่งๆเลย ถามว่าจากรูปนี้มารูปนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตคลื่นตัวนี้ก็วิ่งคลื่นตัวนี้ก็วิ่งแล้ววิ่งด้วยอัตราเร็วทำไมกัน เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนคิดเนี่ยถ้านักเรียนคิดสองตัวเคลื่อนที่พร้อมกันเนี่ยคิดยากเปล่า คิดยากเหมือนกัน วิธีคิดผมคือให้นักเรียนเอาคลื่นตัวนี้อยู่เฉยๆแล้วดูว่าตัวนี้มันวิ่งมาใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วค่อยหารสองเพราะมันถ้าถ้าวิ่งคนเดียวกับวิ่งสองคนใครถึงเร็วกว่า อ่ะสมมุตินักเรียนกับผมห่างกันห่างกันห่างกันสามเมตรห้าเมตร นะ นักเรียนวิ่งมาเจอกลางตรงกลางเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวินาทีผมวิ่งไปก็หนึ่งวินาที ถ้านักเรียนอยู่เฉยๆแล้วผมวิ่งไปหานักเรียนอย่างเดียวใช้เวลาเท่าไหร่ สองวินาที ผมก็ใช้วิธีคิดก็คือเอารูปนี้วิ่งมาหารูปนี้ ได้เวลาเท่าไหร่แล้วหาร หารสองได้ไหม เนี่ยไหมเพราะมันต่างคนต่างวิ่งอ่ะทำให้เวลาเวลามันลดลงไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับนะอ้าวนักเรียนลองดูซิว่ามันต้องวิ่งยังไง การที่รูปสีน้ำเงินมันต้องวิ่งเข้ามาหาสีดำยังไงครับ มันถึงจะรวมกันแล้วกลายเป็นเส้นตรงเฉยๆ ก็แสดงว่าจุดนี้ จุดนี้นะ มันต้องเคลื่อนที่มานี่ เป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สันเจอท้องกลายเป็นอะไร ศูนย์สันเจอท้องกลายเป็นศูนย์เพราะมันออกมาจะกลายเป็นเส้นอะไร เส้นตรง จากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซน กี่เซน หนึ่งสองสามกี่เซนสามเซน ความเร็วที่มันวิ่งสองเซนต่อวินาทีเพราะฉะนั้นสามเซนใช้เวลาอะไร กี่วินาที หนึ่งจุดห้า วินาทีถูกไหมฮะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าให้คลื่นสีดำอยู่นิ่งๆแล้วให้สีน้ำเงินวิ่งไป สีน้ำเงินจะใช้เวลานาทีครึ่ง เหมือนกับว่านักเรียนอยู่เฉยๆผมวิ่งไปหานักเรียนใช้เวลานาทีครึ่ง แต่เนื่องจากข้อนี้ต่างคนต่างวิ่งเข้ามาใช่ไหมเพราะเวลามันจะลดลงไปเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จบ งงไหมฮะคิดแบบนี้เข้าใจไหม เพราะถ้าเกิดผมคิดนักเรียนให้มันวิ่งต่างคนต่างวิ่งเข้ามามันจะงงแล้วนักเรียนต้องมานั่งพอดทีละตัวผมคิดว่าตัวหนึ่งอยู่กับที่และอีกตัวหนึ่งวิ่งเข้าไปหา แล้วได้เวลาเท่าไหร่หารสองอันนี้จะง่ายกว่าเพราะอัตราเร็วมันทำไมกันอยู่ อัตราเร็วมันทำไม เท่ากันนะอ้าวดูดูดูผมคิดก็คือ t เท่ากับ s ส่วน v s เท่ากับ vt เพราะฉะนั้น t เดียวก็คือ s ที่มันวิ่งกี่เซน สามเซนหารด้วยอัตราเร็วสองเซนเพราะฉะนั้นใช้เวลา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่คือคลื่นสีน้ำเงินวิ่งไปหาสีดำ แต่เนื่องจากข้อนี้มันต่างคนต่างวิ่งเพราะฉะนั้นเวลามันจะทำไมลง เวลามันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเหลืออะไร ศูนย์จุดเจ็ดห้า จบ เข้าใจไหม ข้อนี้งงไหมเอ่ย เข้าใจวิธีคิดผมไหม คือผมคิดว่าคลื่นสีดำให้อยู่เฉยๆซะ แล้วคิดที่คลื่นสีน้ำเงินวิ่งมานะคลื่นสีน้ำเงินวิ่งมาเนี่ยมันใช้เวลาอะไร ใช้เวลา หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นไอ้ความเร็วตรงนี้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นหารครึ่งเลย หรือนักเรียนจะคิดอย่างนี้ก็ได้คิดเป็นความเร็วสัมพัทธ์ก็ได้ คิดเป็นความเร็วสัมพัทธ์ก็ได้ คลื่นดำวิ่งไปหาน้ำเงินสองคลื่นน้ำเงินวิ่งมาหาคลื่นดำสองสรุปแล้วความเร็วสัมพัทธ์เท่าไหร่ อ้าวนักเรียนนึกภาพ สมมุตินักเรียนวิ่งมาหาผมสองผมวิ่งไปหานักเรียนอีกสอง ถามว่านักเรียนจะเห็นผมวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ สี่ นึกออกไหมฮะความเร็วมันจะมากขึ้นเหมือนกับรถยนต์วิ่งสวนกันน่ะ ถ้ารถยนต์คันหนึ่งจอดอีกคันหนึ่งวิ่งเข้ามานะอย่างเช่นนี้ นะสมมุติว่า A อยู่กับที่ แล้วให้ B วิ่งเข้ามา เห็นความเร็วสิบถูกไหม แต่ถ้าเกิด A วิ่งด้วยความเร็ว ห้า แล้ว B วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสิบนักเรียนอยู่ในคัน A นะนักเรียนเห็น B วิ่งเข้ามาเป็นไงเร็วขึ้นหรือช้าลง เร็วขึ้นกลายเป็นความเร็วเท่าไหร่ สิบห้า อันนี้เขาเรียกว่าความเร็วสัมพัทธ์ นักเรียนจะใช้หลักนี้ก็ได้ S มันคือสาม แล้วความเร็วคลื่นสีน้ำเงินวิ่งเข้ามาเทียบกับสีดำเป็นความเร็วสัมพัทธ์คือสี่ตอบ เท่าไหร่สามส่วนสี่ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คิดเป็นความเร็วสัมพัทธ์ก็ได้นะ นะคิดได้หลายกรณีเลยนะครับลักษณะนี้โอเคเอาละครับหมดหรือยังเอ่ยมีข้อไหนไหมยังไม่เฉลย ครบยัง ครบแล้วนะ ขาดข้ออะไรเปล่าครับไม่ขาดนะโอเคเอาละคราวนี้สรุป สรุปนิดนึงสรุปในเรื่องคลื่นทั้งหมดเลยที่นักเรียนควรจะรู้นะครับนะ วันนี้เราจบเนื้อหาคราวหน้าเราจะดูข้อสอบกันนะคราวหน้าจะเอาข้อสอบมาให้ทำ เป็นข้อสอบเอ่อโจทย์ข้อสอบนะฮะรวมๆเอาละดู หลักก็คือว่าในเรื่องคลื่นเนี่ย นะสิ่งที่เรียนต้องรู้รู้ก็คือคุณสมบัติของคลื่น มีทั้งหมดกี่ข้อ สี่ข้อหนึ่ง สะท้อน สะท้อนมีกี่แบบ สองแบบคือปลาย ตรึงแน่นกับอะไร ปลายอะไร อิสระ หลัก ปลายตึงแน่นทำไม ปลายตึงแน่นเฟส เฟสทำไมครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยน สะท้อนปลายตึงแน่นเฟส เปลี่ยนกี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ถ้าเป็นปลายอิสระเฟส คงเดิม คงที่ โอเคไหม อันที่สองก็คือการแทรกสอด การแทรกสอดของคลื่น เกิดจากแหล่งกำเนิดกี่แหล่ง ซอสมีกี่แหล่ง สองแหล่ง กี่ตัวกลาง กี่ตัวกลาง ตัวกลางเดียว การแทรกสอดจะมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆ แบบแรกคือเฟสตรงกัน ถ้าเฟสตรงกันแนวกลางเป็นใคร เฟสตรงกัน แนวกลางเป็น antinode ถ้าเฟสต่างกันหนึ่งร้อยแปดสิบ เฟสต่างกันแปดร้อยแปดสิบองศา หรือเรียกว่าเฟสตรงกันข้าม แนวกลางจะทำหน้าที่เป็นอะไร node แล้วจุดที่เรียนควรจะรู้ต่อไปก็คือ antinode กับ antinode ห่างกัน A กับ A antinode กับ antinode ห่างกันเท่าไหร่ lambda ส่วนสอง antinode กับ node ห่างกัน lambda ส่วนสี่ node กับ node lambda ส่วนสองนะ อันนี้ก็ควรจะรู้ไว้ด้วย แล้วนักเรียนก็เขียนริ้วรอยการแทรกสอดให้เป็นนะ เขียนริ้วรอยให้เป็น เข้าใจไหมฮะ เพราะเวลาเขาสอบถามจะถาม node กี่อัน antinode กี่อันนะครับ แล้วก็จำสูตรให้ได้ด้วย อันที่สามก็คือเรื่องของการหักเห การหักเหนี่คือกฎของใคร สเนล ไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองเท่ากับ lambda หนึ่งส่วน lambda สองเท่ากับ n n อะไร n สองส่วน n หนึ่งโดยที่ f ทำไม คงที่ การหักเหเกิดจากแหล่งกำเนิดกี่แหล่ง กี่แหล่ง แหล่งเดียว แต่กี่ตัวกลาง หนึ่งแหล่งกำเนิดสองตัวกลางนะ ข้อสอบชอบออกนะ ถามว่าหักเหกับแทรกสอดต่างกันยังไง ต่างกันยังไง แทรกสอดเกิดจากแหล่งกำเนิดสองแหล่งกี่ตัวกลาง หนึ่งตัวกลาง แต่หักเหเกิดจากหนึ่งแหล่งกำเนิดแต่สองตัวกลางนะฮะ และอันที่สี่เลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนที่ดีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การเลี้ยวเบนที่ดีเกิดขึ้นได้เมื่อช่องทำไม รูทำไม เล็กกว่าอะไร เล็กกว่าแลมด้า เข้าใจไหมฮะ ดีเล็กกว่าแลมด้า การเลี้ยวเบนเกิดขึ้นได้เมื่อช่องรูเนี่ยเล็กๆ น้อยกว่าแลมด้า ถ้ารูเล็กจะเปรียบเสมือนกับแหล่งกำเนิดกี่แหล่ง แหล่งเดียว แต่ถ้ารูใหญ่เปรียบเสมือนกับแหล่งกำเนิดกี่แหล่ง สองแหล่ง มันจะเกิดทั้งเลี้ยวเบนและแทรกสอด ถ้าสองแหล่งนะ ถ้ารูเล็กนี่เกิดแต่เลี้ยวเบนอย่างเดียว โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของเรื่องคลื่นนะครับ ที่เรียนควรจะฝึกให้ดีๆนะฮะ สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าคุณสมบัติของคลื่นตัวนี้มันจะเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องเลย เดี๋ยวนักเรียนเรียนเรื่องเสียงก็ใช้ แสงก็ใช้ น้ำใช้ เชือกใช้ เหมือนกันหมด คุณสมบัติมีเหมือนกันหมด โอเคนะครับ เอาล่ะ ก็เป็นว่าจบในเรื่องของปรากฏการณ์คลื่นนะฮะ คราวหน้า